SME ตีแตกนะครับ วันนี้ก็รับรู้เรื่องราวของเพศที่เราเรียกว่าทอม แล้วเราก็ยอมรับแล้วก็เกิดเป็นธุรกิจขึ้นมาเป็นทอมชิค คุณแม่มีอะไรพูดเพิ่มเติมไหมกรรมการถามหนักไหมลูกๆตอบได้ดีไหม
ก็ตอบดีอะค่ะ
แตกไม่แตกมีผลไหมคุณแม่
แล้วแต่กรรมการจะเมตตาค่ะ
เอานะฮะแตกไม่แตกไม่ใช่ประเด็นหลักแต่ก็จะฟังเหตุฟังผล คุณหนุ่ยจะเป็นเสียงแรกที่จะบอกว่าแตกหรือไม่แตกเชิญพี่หนุ่ยครับ
จริงๆต้องขอกล่าวชื่นชมก่อนนะคะน้องๆทั้งสองคนแล้วก็คุณแม่เลยว่ามีความคิดสร้างสรรค์นะคะแล้วก็พยายามทำในสิ่งที่แตกต่างหรือว่าผลิตภัณฑ์ดีนะคะคือหมายความว่าเอ่อ material ดีผ้าดีถ้าจะบอกว่าปีนี้เจ็ดล้านปีหน้าจะขึ้นเป็นสิบสี่ล้านเนี่ยหน่วยมองในเรื่องของธุรกิจว่ามันอาจจะยังยากอยู่ เพราะด้วยจำนวนที่ผลิตได้แล้วก็ด้วยราคาที่มันไม่ได้สูงมากนะคะแล้วก็การขยายตลาดยังไม่ได้มากพอเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยตัวธุรกิจมันอาจจะยังไม่ถึงสิบสี่ล้านในปีหน้าแต่ยังไงก็ขอ cheer up นะคะให้ดำเนินธุรกิจต่อไปแล้วก็ขอให้ทำได้อย่างที่ฝันกันแล้วกันค่ะ
สรุปว่าแตกหรือไม่แตกครับ
ไม่แตก
ประเด็นตรงนี้ผมอยากจะขอเหตุผลหน่อยว่าทำไมไม่ถึงสิบสี่ล้านของคุณหนุ่ย
คือเขาบอกว่าปีหนึ่งเขาได้เจ็ดล้านใช่ไหมคะ
ครับ
คำนวณดูแล้วมันไม่น่าจะถึงอะค่ะเพราะว่ามันกระโดดมากไปนิดนึงมันสองเท่าถ้าสองเท่าอย่างนี้จำนวนการผลิตที่เขาต้องเพิ่มก็ต้องเท่าตัวมากและต้องขายได้เท่าตัวด้วย
เอาละของจริงเกิดขึ้นณบัดนี้สามท่านนะต้องการสองคะแนนเราจะเริ่มจากคุณเอกพงศ์
ครับผมมองว่า
คะแนนแรกเชิญครับ
เอ่ออย่างที่ทำกันสองคนก็คือทำเพื่อแรกๆสุดก็คือเหมือนตอบสนองตัวเองในการหาซื้อของได้ยาก ผมอยากให้มองเรื่องของค่าใช้จ่าย เพราะเท่าที่ดูตอนนี้เนี่ยมันการวาดฝัน ซึ่งแรกๆเนี่ยเท่าที่ถามก็ยังไม่ได้มี plan ว่า backup จะทำยังไง ตอนจบถ้าเกิดว่าขายดีขายไม่ดี แล้วสินค้าที่เหลือเราจะทำยังไงกับมัน เท่าที่ดูเนี่ยสินค้าคู่แข่ง ก็มีพอสมควร แต่ว่าถ้าเกิดว่าในขณะที่มีลูกค้าประจำแล้วกลับมาซื้อได้ แล้วยังครองตัวอย่างนี้ต่อไปได้กำไรต้นทุนทุกอย่างเราสามารถคุมได้ ผมเสนอว่าค่อยๆเป็น ค่อยๆไป อย่าเพิ่งก้าวกระโดด
เอานะคะแนนแรกแตกหรือไม่แตกครับ
แตกครับ
แตกนะครับเอาละ อ่าค่อยมีกำลังใจหน่อยประเด็นแตกหลักคืออะไรครับ
ก็คือตอบโจทย์กลุ่มที่เป็นนิชจริงๆอ่ะแต่ผมมองว่าควรจะทำการบ้านเยอะกว่านี้จริงๆว่ามันมีประชากรทอมทั้งหมดเท่าไหร่ เราสามารถปรับปรุงสินค้าเราเนี่ยทำแบบเหมือนเดิมนี่แหละ แต่เพิ่มเขาเรียกว่าเพิ่มมูลค่าของสินค้าตัวเอง ไม่ต้องไปแข่งเรื่องราคา เราตั้งราคาสูงไปเลย แล้วก็จับกลุ่มคนเดิมๆเนี่ย ถ้าสินค้ามันดีจริง แล้วลูกค้าชอบจริงเนี่ย จะแพงแค่ไหนเขาก็กลับมาซื้ออีก ผมเชื่อว่าปรับปรุงตรงนี้ดีกว่า ที่จะไปเน้นเรื่องขยายสาขาค่าใช้จ่ายมากขึ้น ค่าขนส่งมากขึ้น
อ้าวนี่คือประเด็นคำแนะนำจากกรรมการนะฮะอาจารย์ตรงกลางนี่เสียวข้ามไปก่อนเลยคุณวันลบผู้ถือว่าวันนี้มาปรากฏโฉมเป็นครั้งแรกแล้วจะวิเคราะห์โจทย์ในธุรกิจครั้งนี้เป็นอย่างไรและผลจะเป็นอย่างไรเชิญคุณวันลบนะครับเชิญครับ
ธุรกิจของทอมชิกนะครับเป็นธุรกิจที่เป็นตลาดเฉพาะ แล้วก็จริงๆแล้วเป็นธุรกิจที่เป็นไปได้ ถ้าไม่ได้เนี่ยยอดขายคงไม่มีประมาณนี้ แต่สิ่งที่วันนี้ที่เราพูดถึงในเรื่องของกลยุทธ์ที่จะไปเนี่ยมันจะเป็นในด้านของการตลาดเพียงอย่างเดียว จะเป็นการเพิ่ม channel หรือช่องทางในการขายทั้งหมด หรือเพิ่มผลิตภัณฑ์ขึ้นมา สิ่งที่เราไม่ได้เพิ่มเนี่ยก็คือเราไม่ได้กลับมาดูว่าจุดสำเร็จของเราอยู่ที่ไหน แล้วเราพัฒนาจุดสำเร็จตัวนั้นเพิ่มขึ้นออกมา ยอดขาย สิบสี่ ล้าน จริง ๆ แล้วด้วยความสามารถของน้องเนี่ยไม่ยากหรอก แต่สิ่งที่เสียและหายไปก็คือว่าน้อง lose focus ตัวเอง เราขาดความมองว่าไอ้ธุรกิจที่เราไปเนี่ยไปทางไหนเราไปได้ เพราะแค่เท่าเดียวกำลังผลิตเราพอ ในกลยุทธ์เพียงแค่ข้อหนึ่งก็เพียงพอแล้ว ลองดูว่าสิ่งที่เราไปเนี่ยไม่ต้องไปเยอะ ไปเฉพาะก้าวค่อยๆก้าวทีละก้าวแล้วมันจะสำเร็จเองครับ
ได้เสียวเลยนะฮะเพราะออกมาแตกก็ได้ไม่แตกก็ได้คุณมารบครับแตกหรือไม่แตกครับ
มาดูกันครับ ว่ากรรมการคนใหม่อย่างคุณมาลบจะให้แตกหรือไม่แตก จะเป็นเทพหรือมารในวันนี้
ไม่แตกครับ
โอ้โห คุณแม่บอกว่าในเรื่องสิบสี่ล้านก็ก็ดูแล้วเป็นไปได้และจุดที่ไม่แตกคือเรื่อง
คือเขา lose focus ตัวเองฮะ คือถ้าสมมติว่าเขา concentrate แค่เปิดร้าน แค่สักสองสามร้านก็พอ แล้วก็พยายามอยู่ในตัวของตัวเอง แล้วเน้นบริการ พอเราโตขึ้นมาเนี่ยใหญ่เกินไปมันคุมไม่อยู่นั้นโจทย์ของผมเนี่ยก็คือถ้าเพียงแค่ไปเล็กๆ ไปทีละก้าวทีละ step มันผ่าน แต่พอดีเราไปเยอะเกินไป มันไม่สามารถทำหลายอย่าง เรียกว่าจับปลาหลายมือพร้อมกันไม่ได้ เรา lose focus ตัวเองครับ
อือหือถือเป็นคำแนะนำที่ดีครับสำหรับคุณบรรลบกรรมการคนใหม่ของ SME ตีแตกของเรา แม้ว่าจะให้ไม่แตกก็ตาม เดี๋ยวมาดูคนสุดท้ายกับขาโหดตัวจริง อย่างอาจารย์ธัญวัฒน์กันครับ
ครับผมต้องขอชมนะฮะว่า ทอมชิกเนี่ย แสดงให้เห็นว่าการที่ธุรกิจจะทำธุรกิจใดธุรกิจหนึ่ง SME เนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นคนแรกที่เข้ามาในธุรกิจก็ได้ คนแรกเข้ามาเอาของจากเมืองนอกมาทำแบบตลอกกอกแกกอะไรนะไม่ได้ใส่ใจอะไรมาก คุณภาพไม่ได้ดีเด่นอะไรมากเนี่ยนะฮะแต่ตลาดมันมีคุณก็มาเติมช่องว่างตรงนี้ แล้วใส่ความใส่ใจลงไปก็เกิดเป็นธุรกิจขึ้นมาได้ อันนี้คือข้อดี แต่เวลาธุรกิจเจริญเติบโตมาสักขั้นหนึ่งเนี่ยนะฮะ ผู้ประกอบการก็คิดว่าโอ้โหเราทำอะไรได้มากมายนักเลย โดยไม่ย้อนมาดูคำนึงถึงศักยภาพตัวเอง ในเวลาเราถามว่า เอ๊ะ แล้วคุณรู้จักเอ่อ consumer insight ไหม consumer insight เนี่ยคือเข้าไปเจาะเข้าไปในใจเลย ทอมเนี่ยมีเยอะมากๆเลยคุณ มีเป็นสิบมีเป็นร้อยแบบเลย คุณจะเจาะทอมกลุ่มไหน แค่ทอมกลุ่มเดียว คุณก็หากินไม่พอแล้ว ผมยกตัวอย่างเช่น มีญี่ปุ่นเนี่ยมันมีแบรนด์อยู่แบรนด์หนึ่งทำเสื้อยืดเขาเรียกยูนิโคล ทำเสื้อไม่กี่แบบเองคุณแล้วก็ขายไปในตลาดขายระเบิดระเบ้อ ซึ่งตรงนี้ผมก็รู้สึกว่าคุณทำแบบ มากมายเลย แล้วก็สิ่งที่คุณขายคือคุณขายความเข้าใจคนที่เป็นทอมแต่ทำอย่างไรคุณจะทำให้ทอมทุก segment เขาเลือกคุณเป็น ตัวแรกนั่งในใจทอมหลายหลายกลุ่มเนี่ย ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ
เอานะฮะอาจารย์ธนวัฒน์ก็ให้ข้อคิดมาพอสมควรแตกหรือไม่แตกครับ
ไม่แตกครับ
อาจารย์จะเน้นตรงไหนฮะ
ธุรกิจหลักเนี่ยโอกาสมันยังเยอะ แล้วก็ไปคิดฟุ้ง นะฮะโดยที่ว่าไม่รู้ว่าตัวเองทำได้หรือเปล่า แค่พัฒนาสินค้าหลักเราแค่คุณเปลี่ยนสีโอ้โหก็ขายได้เพียบแล้วเปลี่ยนแบบสักเล็กน้อยกระจายกลุ่มเป้าหมายซึ่งมากมายในต่างจังหวัดอีกเพียบเลยเนี่ยก็กินไม่หมดแล้วสิบสี่ล้านไม่ใช่เรื่องยากและต้องรีบทำก่อนที่คนอื่นจะกระโจนมาทำเพราะการออกโทรทัศน์คู่แข่งขันมากันบานเลยครับ
แม้ว่าวันนี้ทอมชิกเสื้อกล้ามทอมจะไม่สามารถตีแตกได้แต่ผมเชื่อครับว่าทางทอมชิกจะนำคำแนะนำของกรรมการไปปรับปรุงแก้ไขเสื้อกล้ามทอมและการดำเนินธุรกิจให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปเพราะในปัจจุบันกระแสของเพศที่สามกำลังเปิดกว้างมากขึ้นในสังคมไทย สู้ต่อไปเพื่อพวกเขานะครับทอมชิก
วันนี้เรามีประธานกรรมการบริหารของศูนย์วิจัยกสิกรไทยจำกัดมาดูมาชมอยู่ตลอดนะอยากจะเรียนเชิญขึ้นมาคุณวิวันธาราหิรัญโชตินะครับเรียนเชิญครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นั่งชมอยู่ตลอดเป็นไงบรรยากาศการโต้ตอบกันครับ
จริงๆแล้วชอบค่ะว่ามีความตั้งใจดีมากนะคะ เราก็มีความมุ่งมั่น นี่เผอิญสินค้าเป็นตลาดที่เฉพาะอะค่ะ
ครับ
ก็จริง ๆ แล้วการคิดการใหญ่ขยายไปมากก็อาจจะทำให้เราทำเกินตัวอย่างที่กรรมการว่าเพราะฉะนั้นข้อคิดเห็นที่ได้จากกรรมการเนี่ยก็อยากให้นำไปใช้ในการปรับปรุงธุรกิจนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ค่ะ
อ่าขอบพระคุณนะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะฮะสามารถนะฮะที่จะติดตามในเรื่องราวรายละเอียดของทอมชิกได้นะฮะเราจะพิมพ์ต่อลงไปในหนังสือขายดีนะมอบไปให้ด้วยนะครับ อ่าขอบพระคุณนะครับ ขอบคุณด้วยนะครับผู้สนับสนุนนะครับเจ้าของธุรกิจ SME เกิดใหม่คุณตั้งต้นเราช่วยคุณตั้งตัวด้วยเครือธนาคารกสิกรไทยครับ ขอบคุณเมืองไทยประกันชีวิตบริษัทของคนหัวคิดทันสมัยครับ ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับพบกันใหม่นะวันศุกร์สี่ทุ่มครึ่งนะครับ SME ตีแตกครับสวัสดีครับ